แป๊บนะอันนี้ไปไหนบ่อวิน บ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านอยู่ไกล ไปหาเพื่อน
อ๋อ ไปหาเพื่อนบ่อวินอันนี้จะลงตรงไหนได้จะลง เดี๋ยว ผมจะไปทางฉะเชิงเทราอ่ะ
แยก
ฮะ
แยกนะ ไปเส้นสายสาม
ไปเส้นไหนนะ
สายนั้น
บ้านบึง ไป
ไหนตรง
เดี๋ยวผมจอดให้ไปเดี๋ยวผมจอดให้แล้วก็เดี๋ยวป๋าก็ต่อรถไปแล้วกันนะ โอเคไปไหนนะบ่อวิน โอเคครับเดี๋ยวไปผมไปติดรถไปแล้วกันไป ครับผม
จุดหมายปลายทางของพี่ชายคือบ่อวินเดินจากกบินทร์บุรีระยะทางก็ถือว่าไกลอยู่นะอยู่ที่ประมาณ150 กิโลอาจจะเป็นไปได้ประมาณนี้เดินจากกบินทร์บุรีไปยังบ่อวิน น่าจะ เดินมาได้ถึงประมาณสัก20 กว่ากิโลได้เพราะว่าผมมาเจอนี่อยู่ที่ถนน304ใกล้ทางเลี้ยวเข้าระเบาะไผ่นะครับแล้วก็พี่ชายแกไม่ขอตังค์ผมแม้แต่บาทเดียวนะครับผมก็ไปส่ง ถึงจุดหมายปลายทางก็คือท่ารถนะครับ
บ่อวินรถมาถึงกี่โมงครับ โอ้มาเจอนี่พอดีเลยรู้เหรอว่ามีท่ารถอยู่นี่ครับ <laughs> มีไหมครับ ครับ อันนี้มาจากตรงไหนครับพี่เนี่ย
กบิน
กบินโอ้ กบินเลยนะ กบินก็ไกลอยู่นะ
ก็เดินเล่นๆเรื่อยๆมา
เออ ครับครับ มีประมาณกี่โมงอะครับ กี่โมงอ่ะพี่
5 โมงเย็น
<laughs> เท่าไหร่ครับพี่ไปบ่อวินเนี่ย
ยกเอาเองเลย
ไปบ่อวินเท่าไหร่ครับ
ไปบ่อวิน170
140
170
170อ๋อครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่ารถเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันนะครับผมนะ ไป เดี๋ยวยังไงก็พี่นั่งรอนี่นะ ครับผมเดี๋ยวก็ น่าจะรออีกสักพักนึงอ่ะ ครับผมไปเดินทางปลอดภัยนะพี่ ครับผมไปแล้วนะพี่ครับไปเดี๋ยวครับ
จ่ายค่ารถไหมครับ
เดี๋ยวผมจ่ายให้ครับพี่เดี๋ยวผมจ่ายให้ครับแป๊บเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน ครับ ไปพี่ค่ารถผมออกให้เรียบร้อยนะอ่ะ ครับครับผม ครับ ไปแล้วนะครับไป
ครับ